ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝัน
หลายอย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกนักเรียนว่าสาเหตุของการเขียนผิดนี่มาจากอะไรบ้าง ตามดูในกระดานนะคะ สาเหตุของการเขียนผิด สาเหตุแรกก็คือ เขียนผิดเพราะว่าออกเสียงผิดนะคะ กากบาท ส่วนมากชอบเขียนผิดเป็นเป็นว่าอะไรคะ ส่วนมากชอบเขียนผิดเป็นอย่างนี้นะคะ คำที่สองปรักหักพังเขียนเป็นไหม ไม่เป็น ปรักหักพังเขียนแบบนี้นะคะ จดลงในสมุดเลยทุกคนเลยนะคะ เพื่อที่จะนำความรู้นี้ ได้จดจำแล้วก็จะได้ไม่ประสบกับการเขียนผิด แล้วแต่นักเรียนจะเขียนว่าไม่ทำไม่ได้นะคะ นี่คือคำที่มักเขียนผิดจะอยู่ด้าน ส่วนด้านหน้านี้เป็นคำที่เขียนถูก คำว่าชักกะเยอเขียนเป็นไหมคะ
ไม่ เกมไม่ได้แล้ว
เขียนเป็น ไหนลองบอกว่าชักกะเยอมีอะไรบ้างที่นักเรียนเขียน
ไข่มก ชอช้าง
ชอช้างแล้วก็อะไรอีกคะ
ไม้อ่ะ ไม้อ่านอากาศกอไก่
แล้วก็อะไรอีก แล้วก็
ขอไก่ไหม
อะไรนะ อะไรอีก
เยอะเยอะ
ชักกะเยอเขียนว่ายังไง
สระเอ สระเอ ไม่
แบบนี้ใช่ไหม
ไก่เยอะ
แบบนี้ไหม
ไม่ได้
ที่นักเรียนเขียนนั้นส่วนมากจะเขียนว่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ขอไข่ ใส่อีกอ่ะ
เขียนว่ายังไง กอไก่แล้วก็ขอไข่เหรอ
เอาไข่ไหม
ไม่ที่นักเรียนเขียนนั้นเขียนยังไงออกมาเขียนให้ครูดูก่อนเร็ว สักคนหนึ่งออกมาเร็ว ใครก็ได้ ใครที่มีความกล้าแสดงออกออกมาเลยนะคะ
โอ้ย
ถ้าเราเขียนเราก็มีประสบการณ์ออกมาเร็วค่ะใครก็ได้สักคนหนึ่ง เดี๋ยวถ้าสมมติไม่ออกเดี๋ยวครูจะเรียกชื่อนะคะ ถูกไหมคะแบบนี้เขียนถูกไหม ที่จริงชักกะเยอเขียนแบบนี้นะคะ นี่คือคำที่เขียนผิดมีสาเหตุเพราะออกเสียงผิดนักเรียนชอบออกว่าชักกะเยอก็เลยเขียนแบบนี้นะคะที่ถูกต้องก็คือชักกะเยอถ้านักเรียนออกเสียงถูกนะคะนักเรียนก็จะเขียนถูกจำไว้นะคะจดไว้ในสมุดนักเรียนจะได้เขียนคำนี้ถูกจะได้ไม่ผิดนะคะ ต่อไปคำว่าประณีต เดี๋ยวครูจะเรียกชื่อนะ กันธิดา คนไหน ออกมาเขียนเร็วเขียนคำว่าประณีตให้ครูดูหน่อย ถูกไหมคะประณีตแบบนี้
ถู ก
แต่โดยส่วนยังไงคะ นักเรียนชอบเขียนว่าปราณีต นี่คำเขียนนักเรียนคงจะรู้เลยนะคะ เขียนลงไปเองในสมุด นี่ก็คือหนึ่งสาเหตุสาเหตุแรกนะคะ เขียนเสร็จแล้วยังคะ จดแบบรวดเร็วนะคะ
ได้ไม่เร็ว
เขียนคอไหมคะ ถ้าเขตจัดเก้าอี้เป็นหันด้านนู้นก็ได้ จะได้ไม่เคง เสร็จแล้วยังคะ ไม่ต้องคัดนะคะ เอาให้ดูก็พอ เดี๋ยวจะได้นำความรู้นี้ ไปใช้ในการเรียนต่อไป ถ้าเขียนยากก็หันโต๊ะกลับไป ด้านหน้า ไปแล้ว เดี๋ยวจะยกตัวอย่างสักสามคำก็พอแล้วถ้าเขียนช้า ได้ความรู้ไม่ เสร็จแล้วยังคะหมดแล้วค่ะ ค่ะ ก็อย่างเช่น ป้ายโฆษณาอะไรแบบนี้มีไหมคะ ที่เขียนผิดหนังสือพิมพ์ แล้วก็หนังสือชนิดต่างๆในการ์ตูนบ้าง เดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับ คำที่ว่าเรามีประสบการณ์ผิดนี้นะคะ คำแรกก็คือ เกร็ดความรู้ ไหนออกมาเขียนให้ครูดูหน่อย เกร็ดความรู้เขียนว่ายังไง อาริสรา เกร็ดความรู้ เกร็ดความรู้ มาเขียนไปเลยจะผิดจะถูกเดี๋ยวครูบอกเอง
หยุดไหม
เออเข้าไปได้ก่อน เกรดความรู้แบบนี้เขียนถูกหรือว่าผิดคะ
รอเรือไหมตรงนั้นนะ
ที่จริงแล้วเป็นรอเรือนะคะ ตรงนี้นะคะจำไว้นะคะเขียนลงในสมุดด้วย คำด้านหน้าถูกนะคะ ส่วนคำด้านหลังผิด จำไว้ว่าลอลิงนี้ผิดนะคะ ทีหลังเราต้องใช้รอเรือ เกรดนี้หมายถึงเกรดอะไรคะ นี่ก็คือเกรดความรู้นะคะ ต่อไปคำว่าสบาย อารัน